ครับได้ มันเป็นพืชไปเลยละ ดำก็ดำน้ำนี่ละ
เวลา ยอดมันเวลาเขาเอาจังไหนไอ้
เอาสิแล้วนี่
ใช่บ้าง
นี่
โอ้เดี๋ยวเขาจะมากจังซี่
ครับสี่กับยอมมันสิ
ฮะ นี่ถุงละเท่าไหร่ไอ้น่ะ
อันนี้ถุงละแต่เขานี่สั่งครับสอบน้อยสอบใหญ่สอบละ100ครับ
บ่
ครับ
โอ้สอบละร้อยจังซี่นะเฮาเป็นแผนกมาเก็บให้เขาเจ้าซื่อๆ
ครับเก็บให้เจ้า
เวลาเขาเจ้าไปขายเขาเจ้าขายจังไหน
อันนี้ผมจ่ายแล้วกันครับอันนี้
กันมัดละ10 บาทไปเด้อบ่
ครับ
ได้สองถุงคือยังสี่ถุงถุงละร้อยร้อย
ครับ
มาเก็บให้
ครับผม
ได้การได้การสุดยอด นี่ผักก้านจองโอ้ได้การ
แล้วก็เป็นนอกผมก็ ครับ ครับผม
ไอ้ที่ยังไง
ตุน
ไอ้ตุนเก็บผักก้านจอง
เอ อ
โอ้พื้นที่เกือบไร่เขามาเก็บรับจ้างเก็บบ่ได้จังไหน
ครับ รับจ้างเก็บครับ
อันเจ้ารู้จักวิธีการปลูกอยู่บ่ปลูกจังไหน
ปลูกคือ กับปลูกกับเขาก็เอาหานวดเบี้ยมันนะไปปลูกก็ได้อยู่ หาเบี้ยน้อยๆไปปลูกก็ได้อยู่3 ต้น ไปปลูกก็ดำนานี่ละ ครับผม
เพิ่นมักน้ำเด้มันบ่
ครับดำคือดำนาเขานี่ถอยหลัง
บ่
ได้อยู่
อ๋อคือดำหน้านี่ติ
ครับได้ มันเป็นพืชไปเลยละ ดำก็ดำน้ำนี่ละ
เวลา ยอดมันเวลาเขาเอาจังไหนไอ้
เอาสิแล้วนี่
ใช่บ้าง
นี่
โอ้เดี๋ยวเขาจะมักจังซี่
ครับสี่กับยอมมันสิ รวมจุ่ม
พูดถึงมันว่าจากเทื่อไปตุน
เอา มันบ่ไหวเด้
บ่
มันไปเรื่อย ซุ่มนี้มันตลอดปีตลอดชาติ
อ๋อตลอด
น้ำท่วมก็บ่ตาย
บ่
ครับผม
ตลอดไปเลยปลูกกับปลูกแบบจังซี่เหรอติ
ครับครับผมเอาเพาะเกือบผมก่อน เดี๋ยวเอาเกือบผมก่อน
ไปเบิ่งอยู่ในถุงเพิ่น
เอาเกือบก่อนเดี๋ยวเอาเกือบผมก่อน
ฮะ
เอาเกือบผมหนอก
เกือบ
เดี๋ยว
นี่ครับเพิ่นเก็บผักกันจอง
ครับครับ
รายการฮะ เด็ดไปจังซี่เหรอติ
ครับ
โอ้เข้าท่าเข้าท่า
ไปสิละ
ไอ้ตุนขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆสุดยอด
ครับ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  ครับครับครับ
ฮะ นี่ถุงละเท่าไหร่ไอ้น่ะ
อันนี้ถุงละแต่เขานี่สั่งครับสอบน้อยสอบใหญ่สอบละ100ครับ
บ่
ครับ
โอ้สอบละร้อยจังซี่นะเฮาเป็นแผนกมาเก็บให้เขาเจ้าซื่อๆ
ครับเก็บให้เจ้า
เวลาเขาเจ้าไปขายเขาเจ้าขายจังไหน
อันนี้ผมจ่ายแล้วกันครับอันนี้
กันมัดละ10 บาทไปเด้อบ่
ครับผม
ได้สองถุงคือยังสี่ถุงถุงละร้อยร้อย
ครับ
มาเก็บให้
ครับผม
ได้การได้การสุดยอด นี่ครับปลูกผักก้านจองนะพื้นที่ประมาณเกือบ2 ไร่3 ไร่ครับ10 บาทนิดเดียวนะครับการปลูก ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับตามสไตล์ของ ธรรมชาติกึ่งธรรมชาติ เขาบอกว่าเวลาปลูกเนี่ยก็ใช้ลักษณะแบบว่า ปักเหมือนดำนา ถ้าใครมีพื้นที่ว่างเปล่า นะครับ ปลูกผักก้านจองสำคัญ เยี่ยมยอดเลยครับ พื้นที่ชอบน้ำนะครับ น้ำขังก็ไม่ได้ แต่ว่าน้ำแบบนิดๆนะครับ น้ำหน่อยๆ ก็ใครที่มีพื้นที่นาหน้าแล้งที่มีน้ำเยอะๆ น้ำขังก็เอามาปักดำเหมือนดำนา แล้วก็เก็บ เมื่อกี้เนี่ยเขามาเก็บ ก็จ้างคนเก็บกระสอบหนึ่งก็ซัดไปก็ประมาณกระสอบละ 100 เวลาเขาไปขายเนี่ย เขาก็ไปขายกำหนึ่งกำละ 10 บาทนิดเดียวนะครับ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกกินอร่อย แล้วก็ใส่ส้มตำใส่ตำฮ้อน ตำฮ้อนบ้านอีสานบ้านเรานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นการช่องทางการสร้างรายได้ ใครมีพื้นที่ที่ว่างเปล่านะครับ ปลูกผักก้านจอง ก็จะมีรายได้เพิ่มมานะครับ ในการปลูกดินที่เขาชื่นชอบก็น่าจะเป็นดินน้ำแฉะๆเนี่ยแหละ ปักดำไป ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องใส่อะไร แบบธรรมชาติ พอปักดำไปเดี๋ยวมันก็ขยายพันธุ์ของมันไปเองนะครับ ตามที่สังเกตแล้วพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณสักมีทุกปี เพราะว่าเขาไม่ได้เอาออกเลยนะครับ ก็เลยอยากมาให้แนะนำว่าใครที่มีพื้นที่ว่างเปล่า ก็สามารถปลูกได้ ปลูกผักก้านจองได้นะครับ ก็วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ ก็มาให้ชมบรรยากาศ ที่เขาปลูกผักก้านจองสุดยอดเลย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ